ขนมไข่ ยี่สิบห้า ชิ้นของดีเมืองนนท์อบแบบใหม่ๆ ร้อนๆ จากเตาทุกวัน รสชาติอร่อยกรอบนอกนุ่มใน ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อขนมไข่ ยี่สิบห้า ชิ้น สาม กล่อง ในราคาเพียง สองร้อยยี่สิบ บาท จากราคา สองร้อยสามสิบเจ็ด บาท
มาเปิดประเด็นกันค่ะ รัสเซียจ่อใช้เครื่องมือใหม่เร็วแรงไม่สามารถป้องกันได้ เพื่อใช้เบรกชาติตะวันตกหยุดจุน สืบเนื่องจากกรณีที่มีรายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียออกมาเตือนความเสี่ยงจากสงครามโลกครั้งที่สาม ภายหลังชาติตะวันตกยังให้ความช่วยเหลือแก่ยูเครน พร้อมระบุถึงการเจรจาสันติภาพกับยูเครนที่ยังคงดำเนินต่อไป โดยวิจารณ์แนวทางการเจรจาสันติภาพของยูเครนว่า ความปรารถนาดีนั้นมีขีดจำกัดและหากไม่ใช่การแลกเปลี่ยนประโยชน์ซึ่งกันและกัน มันก็จะไม่ช่วยในกระบวนการเจรจา ล่าสุดทางด้านของนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ถึงประเด็นของรัสเซียและชาติตะวันตกว่าไปกันใหญ่คำพูดของคนที่เป็นนักการเมือง นักการทูต เมื่อเอ่ยอะไรออกไป มันมีความหมาย มีผลผูกพันต่อประเทศจะมาพูดพล่อยๆเล่นๆไม่ได้ ไม่รับผิดชอบคำพูดไม่ได้ นายบริงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกันพูดต่อหน้าคณะกรรมาธิการวุฒิสภาอเมริกันว่าด้วยกิจการแห่งรัฐ การปฏิบัติการในต่างประเทศและโครงการที่เกี่ยวข้องเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนว่าเราตัดสินใจที่จะให้ทุกอย่างที่ยูเครนอยากจะได้เพื่อผลักดันรัสเซียให้ออกนอกประเทศ และหากยูเครนต้องปฏิบัติการนอกพรมแดนยูเครนความเห็นส่วนตัวของนายบลิงเคนคือ แล้วแต่การตัดสินใจของยูเครนที่จะทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อผลักดันรัสเซียผู้รุกราน ส่วนยุทธวิธีเป็นเรื่องของยูเครน ในส่วนของอเมริกัน คือให้แน่ใจว่ายูเครนมีของในการป้องกันตนเอง มาฟังเสียงปูตินบ้าง ปูตินเตือนตะวันตกที่เข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งในยูเครน และแสดงท่าทีที่เป็นภัยทางด้านยุทธศาสตร์ รัสเซียจะตอบโต้ โดยกล่าวว่ามีเครื่องมือชนิดที่ไม่มีใครจะป้องกันได้ ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียระบุว่าหากดินแดนรัสเซียถูกโจมตีด้วยอาวุธของตะวันตกที่ส่งมาช่วยยูเครน รัสเซียจะโจมตีศูนย์กลางการตัดสินใจในเคียฟน่าจะไม่พ้นที่ทำการรัฐบาลหรือศูนย์บัญชาการของเซเลนสกี้ หรือโลกกำลังจะก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สามอย่างเต็มตัวสงครามนิวเคลียร์จะหลีกเลี่ยงได้ไหม ชะตาชีวิตของประชากรโลกตกอยู่ในมือของนักการเมืองที่บ้าอำนาจ ไม่ได้คิดถึงชีวิตประชาชน ส่วนทางด้านของดรสมเกียรติโอสถสภาค่ะ ได้มีการแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้เอาไว้ด้วยเช่นกันว่า ปูตินจะโจมตีผู้รุกรานด้วยความเร็วเหนือแสง เตรียมรับมือไว้ อะไรคืออาวุธที่เร็วเหนือแสง นี่คืออาวุธใหม่ ต้องอยู่ในที่ไร้แสงไร้เงา โจทย์ควอนตัมฟิสิกส์ ตะวันตกกำลังมึน อะไรที่เร็วกว่าแสงจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เดิม
เอ้าวันนี้ครับมีของดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะฮะเป็นน้ำมัลเบอรี่ครับผมนี่โอ้โหน้ำมัลเบอรี่นะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและรับประกันคุณภาพนะฮะเพราะว่าผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งมัลเบอรี่เนี่ยนะฮะโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะมากมายช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่สำคัญวิตามินซีสูงมากๆเลยแหละครับคุณภาพครับเต็มขวดอย่างแน่นอนครับผมนะฮะอ้าวนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยรสชาติมันจะสดชื่นจริงหรือเปล่ารสชาติมันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ฮะมาชิมให้ดูกันแบบสดๆเลยครับผมนี่นะฮะโอ้โหรินใส่น้ำแข็งแบบนี้นะสดชื่นชื่นใจช่วงนี้หน้าร้อนฮะกินเย็นๆแบบนี้โอ้โหรับประกันชื่นใจแน่นอนครับอือหืออร่อยจริงครับบอกได้เลยกลิ่นมัลเบอรี่ลูกหม่อนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหขออีกสักจิบหนึ่งแล้วกันฮะ สดชื่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับน้ำมัลเบอรี่ห้าร้อยมิลลิลิตรโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อสองขวดในราคาเพียงสามร้อยสามสิบเก้าบาทจากปกติราคาสามร้อยสี่สิบบาทแถมส่งฟรีไปเลย